เกมใหม่ล่าสุดสนุกมากเลยล่ะ รู้สึกตัวอีกทีก็เช้าซะแล้ว เหนื่อยอ่ะ พาได้เกมลงหน่อยนะ อยู่ดึกทั้งคืนมันไม่ดีต่อผิวนะจ๊ะ
พูดอะไรบ้างสินายุจัง นายุจัง
คะอะไรเหรอ
อ้าว นี่ก็นอนไม่พอเหมือนกันเหรอเนี่ย
ก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะ ฮะ ตอนที่77 มาฮิโร่และปาร์ตี้อำลา ไว้ ตะกี้นี้เกือบทำเขาหัวใจวายเลยนะคะ ขอโทษทีนะ พอดีวันนี้นายยุตันทำตัวแปลกไปนะหากมีอะไรอยู่ในใจอาซาฮิจะรับฟังเองนะ อ๋อ คือว่าที่จริงแล้ว นายยุตันกำลังจะย้ายโรงเรียน
เอ๊ะ เธอไปได้ยินมาจากไหนนะ
เธอบอกฉันมาแบบนั้นน่ะ เธอจะย้ายในอีก2 วันน่ะ นั่นกระทันหันมากเลยนะ แต่ว่าทำไมเธอถึงเงียบไว้ล่ะ
คงจะเป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่จะพูดละมั้ง
อะ พอมาคิดดูแล้ววันก่อนเธอได้พูดอะไรลึกซึ้งด้วยนี่นาหวังว่าจะคอยทำแบบนี้ไปด้วยกันตลอดนะคะ มันมีอะไรกันแน่นะ พวกเราต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
ถึงจะว่าแบบนั้นก็เธอ คงจัดการกับเรื่องพวกเอกสารและการย้ายอยู่แน่เลย อย่างน้อยพวกเราก็จัดปาร์ตี้อำลาให้เธอพรุ่งนี้ละกันนะ พวกเรามีเวลาไม่มาก แต่ว่าเอาของขวัญติดตัวไปด้วยนะ แล้วก็ชวนเธอแบบธรรมชาตินะ จะได้ไม่ดูเหมือนว่าพวกเรากำลังทำอะไรเอะอะกัน
ดีล่ะ งั้นมาเจอกันที่บ้านของฉันหลังเลิกเรียนนะ มาทำให้ดีที่สุดกันเถอะ
เข้าใจแล้ว
โอ๊ย นายุตัน วันต่อมา
นายุจัง วันนี้หลังเลิกเรียนเธอว่างหรือเปล่า
ไปเล่นที่บ้านของมาฮิโร่กัน เขาขอโทษจริงๆนะคะ วันนี้เขาค่อนข้างยุ่งนะคะ ได้โปรดล่ะ นายุจังต้องไปนะ
แม้จะแป๊บเดียวก็ตาม
ถ้าจะยืนกรานแบบนั้น ขอโทษด้วยนะ พอดีมีเครื่องดื่มกับขนมแค่นี้น่ะ
ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ กี่ครั้งแล้วนะที่พวกเรา5คนมารวมตัวกันแบบนี้ ตอนนั้นที่เราไปเรียนหัตถกรรมที่ห้องฉันไง
และก็ตอนที่ไปติวหนังสือที่บ้านอาซาฮิ
พวกเราออกไปเที่ยวด้วยกันด้วย
แล้วไปทะเลกันด้วยอ่ะ มีย่างบาร์บีคิวชมดอกไม้ไฟด้วยนะ ทุกอย่างมันสนุกมากเลยล่ะค่ะ
จะจริงสิ พวกเรามีของขวัญด้วยนะ นี่ปากกาลูกลื่นจากฉัน ดูแลมันให้ดีด้วยล่ะ
ฉันทำกระเป๋าใบเล็กมาให้ด้วยนะ ส่วนนี้กระเป๋าใส่ดินสออันโปรดของอาซาฮิเอง เขาขอโทษจริงๆนะคะ เขาไม่ได้เอา ไม่เป็นไรหรอก นี่เป็นคำขอบคุณของพวกเรานะแต่ว่าเอาจริงๆ เธอคอยช่วยพวกเราอยู่เสมอเลย พวกเราคงจะคิดถึงเธอนะ ไม่อยากอำลาเลย
นี่อาซาฮิฉันเองก็ไม่อยากเหมือนกัน ไว้เราจะเขียนจดหมายหาเธอนะ
นี่ทุกคน
ว่าแต่นี่มันปาร์ตี้อำลาสำหรับใครล่ะคะเนี่ย
ฮะ
ก็สำหรับนายุจังไง เธอบอกว่าจะย้ายออกพรุ่งนี้นี่ อ๋อ นั่นก็จริงละค่ะ แต่ว่าเขาแค่จะย้ายบ้านตามคุณพี่สาวที่อยู่ใกล้ๆเองนะคะ
ฮะ แต่ว่าช่วงนี้เธอดูทำตัวแปลกๆไปนะ
มันเป็นการตัดสินใจที่กระทันหันมากเลยล่ะค่ะ เขาใช้เวลาของวันที่ผ่านมาในการเก็บของจนนอนไม่พอนะคะ
อ๋อ แล้วเรื่องย้ายโรงเรียนนี่คือ
อาซาฮิจังด่วนสรุปไปเองเหรอ อาซาฮิ
ฮะ
ฮะ
ลงออกไปเที่ยว อายายา
ฮ่าเธอเนี่ยนะ จะไม่ให้ไปช่วยจริงๆหรอ อยู่จนดึกดื่นจะไม่ดีเอานะคะ เขาคงรู้สึกผิดแย่เลย
ขอโทษนะที่เรียกมาตอนกำลังยุ่งอยู่นะ
แต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ทำให้เขาเรียนรู้อะไรดีๆ การที่ทุกคนไม่เต็มใจอยากจะบอกอำลา มันทำให้เขารู้สึกเป็นคนที่โชคดีมากเลยล่ะค่ะ นายุจัง หลังจากปักหลักที่บ้านใหม่แล้วพวกเราขอไปเล่นที่นั่นด้วยนะอ่ะยิ่งกว่าต้อนรับอีกค่ะ
พวกเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดนะ บ๊ายบาย
ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
<laughs> เอาล่ะทีนี้ เล่นต่อจากที่ค้างไว้ดีกว่า ติดตามตอนต่อไป <laughs> สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ คิดถึงกันหรือเปล่าเอ่ย ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย